มีคนถามว่าไม่มีปัจจัยจะทำบุญ จะส่งบุญให้ยังไงดีครับ
ว้าว ต้องน่าจะเป็นคำถามหลายท่านที่มีคำถามเนาะจริงๆแล้วบุญกิริยาวัตถุ10ประการนะครับ มันหนึ่งในนั้นคือ ใช้ทรัพย์ทำทานนี่คือเป็นแค่ชั้นที่หนึ่งเองนะ และมีอานิสงส์ก็ ขึ้นตามลำดับของจิตที่ศรัทธาในการทำแต่มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ทำโดยไม่ได้ใช้ทรัพย์เลยเยอะมากเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นน่ะ เรากล่าวกันว่าถ้าเราจะทำบุญให้พ่อแม่แล้วไม่มีทรัพย์ ต้องทำยังไงใช่ไหมฮะ ก็เอากายไงครับ เอากายของเราเนี่ยไปร่วมงานบุญ กายเราเนี่ยพ่อแม่ให้เลือดเนื้อให้กายให้จิตวิญญาณมาถูกไหม เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็เอากายเราไปร่วมบุญ เราก็ตั้งจิตเลยวันเนี้ยจะเอากายเอาแรงเนี่ยไปช่วยร่วมงานบุญ แล้วเราก็น้อมจิต เขาจะสร้างโบสถ์วิหารลานเจดีย์จะไปล้างถ้วยล้างชาม จะไปปูอิฐดินหินอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นงานวัดงานบุญเนี่ย ให้เราตั้งใจไปเลยแล้วเราก็ไปร่วมบุญด้วยแรงกายแรงใจ แล้วคุณเชื่อไหม
ด้วย
จิตที่คุณตั้งมั่นด้วยเอากายไปทำด้วยลงแรงเนี่ย มันมีอานิสงส์มากนะฮะเพราะมันต้องใช้ความเพียร วิริยะ ความอดทน โอ้โหใช้มหาศาลอ่ะ ยิ่งกว่าเงินอีกอ่ะ และทีเนี้ยเวลาเราทำด้วยกายเนี่ยครับ เราก็น้อมอนุโมทนา เช่น ถ้าเขาสร้างโบสถ์กัน เราก็เอากายไปร่วม เอาแรงไปร่วม เอาจิตไปร่วมด้วยนะ แล้วก็กล่าวอนุโมทนาน้อมจิตแบบใช้ปีติเลยว่า บุญใดกุศลใดที่ข้าพเจ้ามีวาสนา ใช้แรงกายแรงใจที่พ่อแม่ให้มาเนี่ย มาสร้างโบสถ์วิหารลานเจดีย์ในวันนี้ข้าพเจ้า ขอใช้ถวายเป็นปฏิบัติบูชา สร้างโบสถ์วิหารลานเจดีย์เพื่อขับเคลื่อนพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองถึง 5,000 ปี บุญใดที่เกิดขึ้นในวันนี้ในธรณีสงฆ์นี้ ขอนำส่งบุญให้คุณบิดามารดาของข้าพเจ้า ไม่ว่าท่านอยู่ภพภูมิใดขอท่านจงอนุโมทนาสาธุ บุญอันทรงผลนี้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด นี่เลย และอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะใช้กาย ใช้จิตของเราแล้วใช้การร่างกายนี้ของเราเนี่ย สร้างบุญส่งบุญให้คุณบิดามารดาเนี่ย โดยที่ไม่ต้องใช้เงินนะ แต่มันใช้กำลังความเพียรมหาศาลเลยและต้องใช้ความตั้งมั่นอย่างสูงสุดเลยนะครับ คุณไปถือศีลแปดเลย ไปบวชเนกขัมมะเลย จะ2จะ3 วัน 2 วัน 5 วัน 7เอาที่สะดวกเลย จะวันเดียวก็ได้นะ แต่เป็นวันเดียวที่คุณทำด้วยการปิดวาจาเลย ปฏิบัติอุกฤษศีลแปดเลย เต็มแม็กเลย เวลามากเวลาน้อยไม่สำคัญเท่ากับเวลาการตั้งมั่นของจิตที่ทำเต็มที่นะครับ แล้วพอเราออกจากศีลเสร็จเรากรวดน้ำเลยว่าบุญใดกุศลใด ที่ข้าพเจ้าได้มาถือศีลแปด ใช้กายนี้ ในการบำเพ็ญเพียรนี้ ไม่ว่าพ่อแม่อยู่ภพภูมิใด ขอท่านจงอนุโมทนาบุญมีส่วนแห่งบุญข้าพเจ้าด้วยเถิด อันนี้ fast track เลยนะครับ และการเติมบุญอย่างง่ายๆผ่าน Wi-Fi ก็คือคุณอนุโมทนาบุญ ส่งบุญให้ตัวเอง แชร์แบ่งปันธรรมทานไป อันนี้อานิสงส์มหาศาลนะเพราะเราให้ธรรมทานแล้วก็ลูปลำดับการสวดมนต์บทสวดและการกรวดน้ำต่างๆ กดเข้าลิงก์ขับ Zero to Hero ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพอครบ 999 คนปุ๊บผมนำสวดมนต์และเราเดินหน้าสำเร็จทั้งทางโลกทางธรรมไปด้วยกันเลยครับ